โอเค เมื่อกี้ทำเล่นไปนิดนึงนะครับ โอเค คุณพันบุญมา ไปครับ แผนทะลวงมาซ้ายของเรา ดัน ดัน กินครับผม เขาซิกแซกหนีไปตัวนั้นนะครับ ซึ่งก็ เราป้องกันตัวนี้ไว้ก่อน ให้เขากินมาได้หนึ่งที ไปครับผม ไป มาเขาจะน่าจะหนีไม่ได้หรือเปล่า เราจะล้อมมาเขานะครับ กินเข้าไป ไปเลย เราทิ่มมาเขาไปเลยนะครับ มานี่ โอเค ไป โอเค ไปครับผม ดูสิเขามีรูไหนจะดันได้ไหม ไปครับ เดี๋ยวเม็ดเราจะไหลนะครับ ไปครับผม ไปโคนเราเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมดันขึ้นไป ป้องกันโดนทิ่ม ต่อหน้าขุน เอาครับขุนเขาเอาขุนเขาไม่ดีเว้ย เรากินตัวนี้ก่อนดีกว่า กินตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ เรากินตัวนี้ครับ ไงเขาจะเอาเรือลงมาลงไม่ได้ม้าเต็มไปหมดเลยเนี่ย ตาม้าเต็มไปหมดเลย เรากินฟรีหนึ่งตัวครับผม เฮ้ขุนเขาหนีแล้วกินไปเลย กินมาให้หมด วิชามาทะลวงอ้าวเขาไปกินตัวนั้นเว้ยเขาไม่ยอมกินตัวนี้หรอโอเคได้ครับ เราดันตัวนี้ไป ทิ่มมานะครับทิ่มมา มาเขาจะหนีไปไหนเขากินไปเลยนะครับเรากินไปเลย นี่ มาเขาจะหนีไปไหน มาเขาหนีไปตานั้น ซึ่ง ไงดีกินไปเลยดีไหมจริงๆกินไปเลยก็ได้นะเนี่ย เราดันขึ้นไปดีกว่า เตรียมไงเขาเอาเม็ดขึ้นไปนะครับ โอเค ไปกินเรือเขาดีกว่า กินเรือเขาครับ โอเคง่ายครับผม โอเค ไปครับผม เกิดศึกการตะลุมบอลกันแล้ว ไม่ให้กิน ไม่ให้กินครับ ไปครับ ดันขึ้นไป ไป ติดม้าเขาดีกว่า ให้เขาลุกมาทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะต่อเรือเขาไปเลยนะครับ มาเขาหนีไม่ได้แล้ว เนี่ยเราจะต่อเรือเขาไปเลย อย่างเงี้ยครับ กินไปเลย กินไปเลยครับผม ไปครับผม เขาจะดันมาลุกเรานะครับ เราไปกินเรือฝั่งนี้ดีกว่า กินโคน โอเค ทิ่มม้าไปเลยครับ เอาไง เอาไง โอเค ดูนะครับว่าเขามาเขาจะลุกอะไรได้บ้าง ลุกไม่ได้เราทิ่มโคนครับ โอเค เรากินมาครับ มาเขาน่าจะหนีไม่ได้แล้วหรือเปล่า อาจจะกระโดดลงมาให้เบี้ยช่วยนิดหนึ่งเนี่ยครับ เฮ้ย เอาว่า เขาต่อไปเลยเว้ย โอเค กินดีครับ โอเค เอาละคราวนี้ละครับ ได้เวลาสนุกแหละ เตรียมตัวถล่ม เตรียมตัวถล่ม มาสิ มาเลย เราเรือสองลำนะเฟ้ย เราเรือสองลำนะ มาเลย มาเลย ลูกชุดเดียวเขาตายแล้วนะครับ ตุ้มที่หนึ่ง ใช่ ตุ้มที่สอง เฮ้ย อย่าเพิ่งดีกว่า งี้ดีกว่า ขยับไปตรงนี้ดีกว่า ทีเดียวเขาแพ้เราแหละ โอเค อ่ะ เราอีกตุ้มหนึ่ง นี่ เรียบร้อย ไปครับผม มาไป เม็ดไป เรือครับ จอครับ ดันขึ้นไปเลย รัวๆ ดันขึ้นไป ไปครับ ดันโคนครับ โคนขึ้น โคนขึ้น ไปครับ โอ้โห เขาเล่นโคนก้าวราวเว้ย เล่นโคนก้าวราวเหรอครับ เราบุกฝั่งนี้ครับผม เฮ้ย เรามาอีกลำดีกว่า จอหน้าคุณเขาเยอะๆ โอเค เราทิ่มตัวนี้ครับผม ให้เขากิน เอาเขาไม่ยอมกินเบี้ยอีก ทิ่มไปเลยครับผม ไปครับ คนเขาหนีไม่ได้นะครับ เขาจะต้องดันลงมาอย่างเดียว โอเค งั้นเรากินตัวนี้ไปก่อนดีกว่า ทิ่มไปเลย กิน โอเค เรากินตัวนี้ไปเลยครับ ลุกเข้าไป โอเค เรียบร้อย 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 ไปครับ เรือป้องกันไว้ก่อน ลุกกินเรือไปก่อนครับ กิน ให้เขากินโคนไป ไม่เป็นไร เราเอาม้าต่อไปเลย นี่ไง หยวนหยวนครับ หยวนหยวน เขาไม่ต่อ เราเต็มตัว ลุกเขา เราลุกไปก่อนครับผม ถอยรัวๆ ถอยรัวๆ ไปครับ กินครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ซ้อนแล้วครับ ซ้อนแล้ว กินม้าเลย ม้าต้องหนีแล้วแหละ เอาลุกเข้าไป ลุกเข้าไป โอเค กดม้าครับ กดม้า โอเค เอาไปครับ แยกล่าง แยกล่างเรือ โอเค กิน กิน โอเค ไปครับ กดม้า เราได้ตัวยำม้ามาแล้วครับ เนี่ย ตัวยำม้า นี่ครับ เม็ด เบี้ยเราเป็นคือตัวยำม้านั่นเอง ลุกครับผม ลุกครับ เรียบร้อย พอแล้ว <laughs> เล่นเยอะจังนะคุณพรานบุญ พอแล้ว